คนเกิดวันที่ 9 มีความรู้รอบเฉียบไวมีลางสังหรณ์แม่นยำสติปัญญาดีทั้งชายหญิงความคิดอ่านลึกซึ้ง มีความแปลกแตกต่างเหมือนงานแฮนด์เมดที่มีชิ้นเดียวในโลกนิสัยส่วนตัวเรียบง่ายนิยมความพอเพียง รักสันโดษโลกส่วนตัวสูงไม่ชอบความวุ่นวายฟุ้งเฟ้อเพ้อพกเป็นคนที่อยู่กับความเป็นจริง เข้าใจสัจธรรมของชีวิตได้ดีมีความคิดสร้างสรรค์สูงพบศิลปินยอดเยี่ยมหลายคนเกิดในวันนี้ คนเกิดวันที่ 9 มีบุคลิกลักษณะแบบอนุรักษ์นิยมค่อนข้างหัวเก่ามีความคิดเป็นระเบียบแบบแผน จะเริ่มต้นทำอะไรต้องผ่านกระบวนการค้นคว้าวิจัยใช้ชีวิตอย่างเป็นขั้นเป็นตอนถูกต้องเหมาะสม อาจดูชักช้าเนิบนาบแต่ความคิดค่อนข้างเฉียบคมฉับไวทั้งหมดนี้ทำให้คนหมายเลข 9 ประสบความสำเร็จบนรากฐานอันมั่นคงไม่มีใครมาโค่นล้มได้ง่ายๆคนเกิดวันที่ 9 ยังมีอีกบุคลิกภาพหนึ่งที่แตกต่างออกไปจากแบบแรกกลุ่มนี้มีรสนิยมทางศิลปะเป็นเลิศ พรสวรรค์ทางด้านดนตรียอดเยี่ยมฝีมือเชิงศิลป์เก่งกล้าสามารถเป็นศิลปินหัวสมัยใช้ชีวิตศิวิไลไร้ระเบียบแบบแผนกฎเกณฑ์แต่ยังคงความเป็นคนคิดอ่านลึกซึ้ง สติปัญญาเฉียบแหลมตามสไตล์9เอาไว้ จะเป็นแบบใดก็ตามคนเกิดวันนี้นับว่าโชคดีเป็นที่รักของบุคคลทุกเพศทุกวัยมีเสน่ห์ทางกระทำคำพูดความคิด ฉลาดมีความเป็นนักปราชญ์นักปกครองอยู่ในตัวมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล สามารถมองเห็นว่าใครเป็นเพชรแท้ในโคลนตมมองเห็นอะไรภาพรวมของเหตุการณ์หนึ่งๆได้ชัดเจนมากกว่าบุคคลอื่นทำให้ก้าวเร็วกว่าคนอื่นก้าวหนึ่งเสมอ ทั้งยังคอยยื่นมือไปช่วยเหลือผู้คนแบบปิดทองหลังพระบ่อยๆข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆของคนเกิดวันนี้คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแสดงความรู้สึก ไม่ใช่เรื่องง่ายในการแสดงความปรารถนาที่แท้จริงออกมาคุณคิดว่ามันเป็นการเผยจุดอ่อนให้คนอื่นรู้ จึงเก็บซ่อนเอาไว้อย่างมิดเม้นสร้างความลำบากใจให้คนรอบตัวเพราะไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไร ลองเปิดเผยตัวตนให้คนข้างๆได้ทำความรู้จักบ้างน่าจะดีความรักของคนเกิดวันที่ 9 คนเกิดวันที่ 9 เป็นคนเรียบๆนิ่งๆไม่ค่อยแสดงออกไม่ค่อยวอแวตอแยกับใครเป็นเรื่องยากที่คนเกิดวันที่ 9 จะมีแฟนสักคนเพราะเขาไม่ค่อยชอบเริ่มต้นไม่ใช่ว่าเขาไม่กล้าแต่เป็นเพราะธรรมชาติที่มีโลกส่วนตัวสูง ชอบอยู่คนเดียวดังนั้นจึงเห็นคนวันนี้อยู่เป็นโสดเสียส่วนมาก อย่างไรก็ตามเวลามีแฟนคนเกิดวันที่ 9 ก็ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีเขาอาจไม่หวานแหวว ไม่ใช่คนประเภทที่จะทำให้โลกของคุณเป็นสีชมพูแต่ก็ไม่ถึงกับเปลี่ยนเป็นดำทะมึน พวกเขาเป็นคนประเภทที่คอยดูแลอยู่ห่างๆไม่เข้ามาวุ่นวายบางครั้งคุณจึงอาจรู้สึกว่ามีแฟนก็เหมือนไม่มี แต่ขอให้รู้ไว้ว่าเขาคอยอยู่ข้างหลังคุณเสมอจะก้าวออกมาก็ต่อเมื่อคุณล้มหรือประสบความยากลำบากอะไรสัก อย่างในชีวิต ส่วนใหญ่ความสัมพันธ์ของคนเกิดวันที่ 9 จะเริ่มจากการเป็นเพื่อนหรือรุ่นพี่รุ่นน้องที่คุ้นเคยกันก่อนพัฒนาไปเป็นคนรัก หรืออาจเป็นรักต่างวัยผู้ใหญ่กว่ามากๆความรักจึงไม่หวือหวา แต่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกกวนใจเรื่องความรักเพราะนิสัยหนักแน่นมั่นคงปักใจรักใครแล้วเปลี่ยนยาก ไม่เหลียวแลชายตามองค์คนอื่นให้คนรักต้องหวาดระแวงแคลงใจสายตาของเขาหรือเธอแน่วแน่อยู่กับคนคน เดียวจนน่าอิจฉาทั้งยังเป็นคนให้อภัยความรักได้โดยไม่มีเงื่อนไขอีกต่างหากอาชีพที่เหมาะสมคนเกิดวันที่ 9 สติปัญญาดีบารมีเด่นทำอะไรก็ประสบความสำเร็จด้วยดี คนเกิดวันนี้มีพลังในการสร้างสรรค์สูงเป็นแหล่งกำเนิดพลังงาน ทั้งยังส่งต่อพลังงานเหล่านั้นไปสู่คนที่อยู่รอบเขาอีกด้วยเป็นคนประเภทที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆเป็นตัวอย่างเป็นโมเดลให้ผู้คนปฏิบัติตามพวกเขายังเหมาะกับงานด้านการค้นคว้างานวิชาการ งานสั่งสอนพัฒนาผลิตคนรุ่นต่อๆไปให้โลกใบนี้อีกด้วย คนเกิดวันที่ 9 เป็นนักสู้ทั้งทางด้านความคิดและทางร่างกายภายนอกเขาอาจดูเรียบง่ายติดดิน ต่อเมื่อถูกบีบมาถึงจุดหนึ่งแล้วเขาก็พร้อมจะลุกขึ้นมาสู้ยิบตาเอาชนะอุปสรรคฝ่าฟันปัญหา ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบได้ง่ายอาชีพแนะนำสำหรับคนเกิดวันที่ 7 นักปราชญ์นักปกครองครูอาจารย์นักโหราศาสตร์นักร้องนักดนตรีนักเคมี นักดาราศาสตร์ช่างซ่อมหนังสือเก่าภัณฑารักษ์นักโบราณคดีช่างศักดิ์นักประวัติศาสตร์ศิลป์